หลังจากที่รัฐบาลครับได้มีการเปิดประเทศนะครับล่าสุดจังหวัดสงขลาได้มีการวางแผนเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทำให้ภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาครับฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องด้วยแรงการขับเคลื่อนของทุกภาคส่วนโดยรัฐบาลก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณในการจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวหวังว่าเศรษฐกิจกิจการการท่องเที่ยวหลังโควิด สิบเก้า จะมีความยั่งยืนติดตามได้จากรายงานครับ
หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลาได้เปิดด่านวันแรกเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ลงทะเบียนผ่าน Thailand Pass เข้าไทยได้หลังจากที่ต้องงดเข้ามานานกว่า สอง ปีทำให้ด่านนอกหรืออำเภอสะเดาที่เคยคึกคักเหมือนโดนคำสาปเป็นเมืองร้างซึ่งรายได้การท่องเที่ยวจังหวัดสงขลามีประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปีทำให้ สอง ปีที่ปิดประเทศจังหวัดสงขลาสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยว เจ็ดหมื่น ล้านบาทจึงเป็นโจทย์ที่ภาครัฐและเอกชนจังหวัดสงขลาต้องเร่งแก้ไขปัญหาจนนำมาสู่การยื่นขอสบคเพื่อขับเคลื่อนโครงการด่านนอกแซนด์บ็อกซ์โดยถอดแบบจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่ประสบความสำเร็จ ที่ผ่านมาจังหวัดสงขลาต้องพึ่งพาการค้าและการท่องเที่ยวจากชาวมาเลเซียเป็นหลักและชาวไทยบางส่วนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยททท.หาดใหญ่และกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่และหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจึงเร่งให้สถานประกอบการหรือกิจการร่วมลงทะเบียนเพื่อประเมินมาตรฐานชาให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมีความมั่นใจในความปลอดภัยด้านสุขอนามัยจากสินค้าและบริการท่องเที่ยวของไทย และเมื่อเปิดประเทศเต็มรูปแบบที่ยกเลิก Thailand Pass ด่านทางบกจังหวัดสงขลาทั้งด่านสะเดาและด่านประดังเบซาได้ทุบสถิติมีตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามามากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนซึ่งเป็นตัวเลขภายในวันเดียวจนนำมาสู่การหารือร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องจัดปฏิทินกิจกรรมการท่องเที่ยว Power of หาดใหญ่ หาดใหญ่เที่ยวได้ทั้งปีเพื่อกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเมืองหาดใหญ่ ส่งเสริมเพิ่มรายได้แก่ผู้ประกอบการในพื้นที่เพื่อสร้างมิติใหม่ของการท่องเที่ยวและสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวว่า เขาดีใจมากเลยที่วันนี้ได้เดินทาง มาถึงหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้นะครับเพราะเป็นสิ่งที่เขารอคอย มาเป็นระยะเวลาสองปีกว่า ซึ่งนักท่องเที่ยว ชาวมาเลเซียส่วนมากก็ จะเป็นนักท่องเที่ยวเป็นพวก revisit ก็คือมาแล้วมาอีกนะครับ ปีหนึ่งอาจจะมามากกว่าห้าครั้ง ซึ่งก็เป็นความชื่นชอบเฉพาะตัวบุคคล ภาพรวมชาวมาเลเซียเข้ามาก็คือ มากราบไหว้มาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งในประเทศไทยเรา มีมากมาย และโดยเฉพาะจังหวัดสงขลาของเราเนี่ย ก็เป็นเรื่องของพหุวัฒนธรรมความรู้สึกของเขาเหมือนกับว่า เขาได้มาหาดใหญ่มาจังหวัดสงขลาเนี่ยเปรียบเสมือนเขาได้กลับไปที่บ้านหลังที่สองของเขา เนี่ยคือความผูกพัน นะครับ
สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด่านพรมแดนทางบก ด่านพรมแดนสะเดา ร่วมตอกย้ำความสำเร็จ Amazing Thailand ten Million Celebration เพื่อเฉลิมฉลองนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในไทยครบ สิบ ล้านคนตามเป้าหมาย ส่งเสริมตลาดต่างประเทศของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐบาลตั้งไว้ สำหรับข้อมูลการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ณ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าสถิตินักท่องเที่ยว สิบ ประเทศที่เดินทางเข้าไทยอันดับหนึ่ง เป็นนักท่องเที่ยวมาเลเซีย ขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวรายด่าน ห้า อันดับแรก สะสมตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด่านสะเดาอยู่ลำดับที่สี่ มีนักท่องเที่ยว หกแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อย คน
หลักๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมากินมาเที่ยวแล้วก็ช้อปปิ้ง ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมาแล้วย่านที่ลูกค้าจะไปช้อปปิ้งเนี่ยก็จะเป็นย่านลีการ์เด้น เอเชียนมาร์เก็ตก็คือว่าตลาดเปิดท้าย แต่ signature ในทริปของเราเนี่ยมันก็จะมีที่ ตลาดน้ำคลองแหค่ะ ต้องมีทุกทริปแล้วก็ ทุกคนอย่างรอบเนี้ยไกด์ไม่พอ แล้วก็การตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีถึงดีมากเลย ลูกค้าก็มีความสุขมี happy แล้วลูกค้าเอ่อลูกก็ไกด์เองเนี่ยก็ ก็มีความแบบดีใจที่ได้ออกมาทำงาน คือเหมือนวันนี้ไกด์จะไม่พอเลย เวลาเราพาทัวร์เนี่ยการบริการนะคะ การ take care ลูกค้า แล้วก็การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ ๆ มีส่วนมากเลยค่ะ แล้วทำให้เกิดมีลูกค้าประทับใจแล้วก็กลับมาเที่ยวซ้ำ
จะเห็นได้ว่าจังหวัดสงขลาเน้นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนที่ใช้เกณฑ์การเพิ่มสัดส่วนของนักท่องเที่ยวเป็นหลัก โดยแบ่งเป็นกลุ่มตลาดและทำการตลาดให้ตรงกับกลุ่มลูกค้า เช่นตลาดน้ำคลองแหที่ได้รับการตอบรับอย่างดีจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ กลุ่มรายได้ปานกลาง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพพร้อมทุกด้านที่จะรองรับนักท่องเที่ยว และสามารถดำรงอยู่ด้วยตัวเองได้อย่างเข้มแข็ง ทั้งเป็นแหล่งสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านแบบมั่นคงและยั่งยืน ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวกลุ่ม High End Luxury กลุ่มที่รายได้สูง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโดยภูมิภาคอาเซียน เอเชียใต้ และแปซิฟิกใต้ ททท.สำนักงานกรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย และ ททท.สำนักงานหาดใหญ่ ร่วมกับจังหวัดสงขลา นำนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียกว่า สองร้อย คน และคาราวานรถหรูมาเที่ยวประเทศไทย เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยว และยกระดับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับกลุ่ม Luxury Traveler มุ่งเน้นให้การท่องเที่ยวมีมูลค่าเพิ่ม โควิด สิบเก้า ทำให้การท่องเที่ยวไทยต้องปรับตัว จากการเน้นรับจำนวนนักท่องเที่ยว ก็อาจจะต้องเน้นเชิงคุณภาพที่ตอบโจทย์ และยังสร้างรายได้ให้กับผู้ที่มีส่วนร่วมในระบบการท่องเที่ยวได้มากกว่าที่คิด และนี่คือความสำเร็จที่ชาวสงขลา ภาคเอกชน ร่วมมือกับรัฐบาล โดยดึงจุดเด่นการท่องเที่ยวไทยมาแข่งกับประเทศอื่นๆ ทั้งสถานที่ท่องเที่ยว อาหารการกิน การนวดไทย คุณภาพการรักษาพยาบาล ซึ่งประเทศไทยติดอันดับโลก รวมถึงจุดเด่นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา